ປາເຂົ້າຫັ້ນລະວະ
ໂອ້ ຫຼາຍຢູ່ປາ
ຮະ ປາຄໍ ຂຶ້ນເລີຍ ຂຶ້ນ ດຽວຮະ ຂຶ້ນບົກເລີຍ ກວນນີ້ຂຶ້ນບົກເລີຍ
ມາແລ້ວ
ປ່ອຍນ້ຳໄຫຼລົງມາເສຍ. ເດ້ ປາຄ້າວ ປາຄ້າວໂຕນີ້ ໂຕນີ້ ປາຄ້າວນ້ອຍໂຕນີ້
ໄປນະ
ໄປສະໄປນະ ເຂົ້າຫັ້ນແຫຼະ ແຖວຫັ້ນແຫຼະ. ພວກເຕົາແຕກຕອນນີ້ກຳລັງມົວມັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ເນີ້ຍ ປາອີ່ຫຍັງນີ້ ປາຂີ້ເຜີຍ.
ໄປເລີຍ ເອົາປາເຂົາໄປເລີຍ
ໃສ່ບິກເດ້ ໂບ ໂຊ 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 ໂຊດູ ນະ ໂຊໄໝ ອັນນີ້ປາຂາວໂຕນີ້ ເຫັນບໍ່?
ໄມ່ໃສ່
ໂອ້ ຊ້ອນ
ເອົາແນ່ ເອົາມາ ມາ
ສຸບັງໜ້າໄໝ? ເອີ
ເລີຍ
ໄດ້ ຍັງໂຕໜຶ່ງປາຂາວນະ. ເອົາເລີຍ ສາມສີ່ຕົວເລີຍຄັບ ໃສ່ບິກຄັບ. ໂອ້ຍ ມັນຕ້ອງ ເອົາເລີຍຄັບ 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 ພີ່ນ້ອງ ເອົາເລີຍຄັບ. ນີ້ປາອະໄລຄັບ?
ປາເຫ້ຍ.
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ປາຫຍັງວະ? ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ
ເອົາແລ້ວ
ງານເຂົ້າແລ້ວຄັບ ຕອນນີ້ຄັບ ໄຊໂລຄັບ
ນີ້ເລີຍ
ໄຊໂລ ຫາໄມ່ເຫັນຄັບ.
ໄຊໂລຫາບໍ່ເຫັນ.
ເດ້ ເອົາເລີຍ ເອີນ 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 ເອີນ
ເອີຍ ເອີຍ ຫຼາຍໆໂຕເລີຍ.
ງານເຂົ້າແລ້ວ ນີ້ ນີ້ ຂາວນີ້ ຂາວ ຂາວ ໄຊຈິ๋ວ ເນີ້ຍ ນີ້ ສົ້ນໄມ້ນະ ຫາລ້ຽວ ບໍ່ແມ່ນ ທາງພຸ້ນ ທາງ ແຖວນັ້ນແລ້ວ. ເອົາລະຄັບ ເອົາລະຄັບ ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວຄັບ. ນ້ຳໄມ່ລຶກນະຄັບ. ອຸ້ຍ ເອົາແລ້ວຄັບ.
ຕົວນ້ອຍບໍ່ໄດ້ກ່ຽວເລີຍ.
ໂອ້ຍ ສອງໂຕໄປໂນ່ນແລ້ວ ປາຂາວ ປາຂາວ ສາມໂຕ ສີ່ຕົວ ເອົາເລີຍຄັບ ເອົາລະຄັບ ໄປແລ້ວຄັບ ເອົາລະຄັບ ໂອ້ ໂອ້ຍ ເອົາ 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 ສາມຕົວຄັບ ສີ່ຕົວ ເອົາ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ສອງຄັບ ຍັງອີກ ໂນ່ນ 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 ໂນ່ນ.
โชว์ โชว์
ตัวเล็ก
ครับ เอาละครับ อ๋อ บ่ทัน ยังไม่ทันถ่าย เอาใหม่ เออ อุ้ย เฮ้ย
จับ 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ มีตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ เฮ้ย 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 ปลาซ่อน ใส่ปลาอื่น
ซ่อน นี่ ปลาค้าว ปลาค้าว สองตัวเนี่ย ทางหน้า ข้างหน้า ข้างหน้า
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เอาอะไรมา อะไรเสียง หัวเข้า ปล่อยเลย
เอา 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 เอา
ยังอยู่เทิงอีกฮะนะ ยัง ปลายัง ปลายัง
มันถืก เหี้ย สองสามตัวเลย
เอาแล้วครับ ปลาค้าวมาอีกครับ นี่ โอ้โห ไซส์จิ๋วครับ
มา มา ปลาค้าว เอ้ย ปลา
ค้าวอยู่เอฟ
แจ้งข้าไปเด้อ
ไปยัง เอ๊ะ
ปลาค้าว ปลาค้าว
ไอ้ยา
โย่
บ่แม่นปลาค้าว
ไปครับ ปลาค้าวครับ โอ้โห เนี่ย หนองนี้เยอะครับ หนองนี้
เนี่ย
เอาถิ่มแฮงหลาย มันสิตาย ปลาค้าว ข้างหลัง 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 นั่นน่ะ ปลาค้าว ปลาค้าว นี่ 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 หัวปลาค้าวนะ
บ่แม่น
เฮ้ย สองตัว สามตัว นี่ปลาค้าวเนี่ย สามตัวเลย นี่ โอ้ย
จับได้จักตัวอยู่ดิ
โอ้ย ยังตัวหนึ่ง ยังตัวหนึ่งอยู่หั่นน่ะ
แนมก่อนแป๊บ
โอ้ย
ปลาอะไรวะ ปลาอะไร ปลาขี้เผย ปลาขี้เผยไม่ได้ ปลาค้าวจะไปตายทางใด
อยู่หั่นแหละ ก็ลอยลงลุ่มแล้ว
ไปแล้ว กลับไปแล้ว
อุ้ย
ปลาเอิ้น
เอิ้น
กำมาได้ซอกเลย ไม่ได้ปลามาจากกำเมืองเดยซอง
นี่ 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 นี่หางปลาค้าวเลย นี่ นี่ นี่
เรียบร้อย
อุ้ย มาครับ ไซส์ครับ หนึ่งไซส์ครับ ไซส์จิ๋วครับ เอามาขาวมา เอาขาวมาโชว์ครับ เอาขาวมาโชว์ครับ เดี๋ยว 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 โชว์สอง เออ เดี๋ยว เดี๋ยว โชว์ โชว์ เออ หนึ่ง สอง สาม
โอ้ ละทิ่มเลย เฮ็ดมันบ่ไล่ค่าก็ได้
เอาละครับ เฮ้ย ตัวหนึ่ง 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 เอิ้น เอิ้น ปลาเอิ้นก็เฟี้ยวได้
ເອົາ ສູ້ ສູ້ ຄ້າວ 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 ເອົານີ້ ຄ້າວມາ
นะครับ
นะครับ ດຽວ ຖ້າປາຄ້າວຕົວນັ້ນກ່ອນ.
ເອົາ ໂຊກ່ອນ.
ເອົາ ເອົາມາ ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂອເຄ.
ຕາຍ ຕົກເລີຍ.
ມັນສັບ ມັນຊິຕາຍກ່ອນ. ງູເຫ້ຍຫຍັງວະ?
ງູເຫ້ຍ ງູດິນ.
ງູດິນ ເອົາອອກເລີຍ.
ຢ່າ
ມາ
ມາເຫັນຄືແຕ່ປາເຂົາ
ປານີ້ກໍເອົາມາແດ່ ເຫັນວ່າກໍໄດ້.
ແມ່ນໄໝ? ໄມ່ແມ່ນ.
ມາກິນເຂົ້າກ່ອນ ມາກິນເຂົ້າແລ້ວ.
ยังเยอะนะครับ ปลาค้าวยังเยอะนะครับ โอ้โห
เฮ้ย ปลากด ปลาบอบัดนี้
เอาเลยครับ งานเข้าแล้วครับ โอ้ย อยู่หนองนี้เยอะเลยครับ โอ้ย สองตัวครับ ปลาค้าวยังมาเพิ่มมาอีกครับ โอ้โห
ຖືກຟັນຈົນເລະ.
นะครับ งานนี้ปลาค้าวครับ งานเข้าแล้วครับพี่น้อง งานเข้าแล้วครับ ปลาค้าวครับพี่น้อง อุ้ย ครับ ปลาค้าวทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่มีแต่ลูกมันนะครับ ตัวแม่มันน่าจะอยู่ในสระนะครับพี่น้อง มา โอ้ย ครับ นี่ใกล้จะแห้งแล้วพี่น้อง เกือบจะแห้งแล้ว แต่ว่าเราพักเที่ยงก่อนนะครับ กินข้าวเที่ยงก่อนพี่น้อง หลงภาษาแล้ว เฮ้ย มันจะไหลไปไหนกันหมดวะ ไอ้ซ่อน ไอ้ซ่อนครับ ไอ้ซ่อนครับ ไอ้ซ่อน ໂອ້ ຢູ່ຖຽງພຸ້ນ ນຳກະຕ່ານະ. ไปไหนครับ ไปไหน ไปไหนครับ งานเข้าแล้วพี่น้อง โอ้